เอฟ แปด ซี เอฟ Thunderjet เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่เจ็ตรุ่นสำคัญที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของยุคสงครามเย็นและยุคทองขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีอากาศยานของโลก เครื่องบินลำนี้ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยบริษัท Republic Aviation จากสหรัฐอเมริกา โดยมีจุดประสงค์เพื่อสร้างเครื่องบินขับไล่เจ็ตรุ่นใหม่ที่มีความเร็วสูงกว่า เอฟ แปดสิบสี่ รุ่นก่อนหน้าและสามารถทำภารกิจได้ทั้งการรบกลางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน การพัฒนา เอฟ แปด ซี เอฟ Thunderjet เริ่มต้นในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นช่วงที่เทคโนโลยีการบินกำลังเปลี่ยนผ่านจากเครื่องบินปีกตรงแบบสงครามโลกครั้งที่สอง ไปสู่เครื่องบินเจ็ตปีกกวาดที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมอย่างมาก นักออกแบบของ Republic Aviation ได้ตัดสินใจปรับปรุงดีไซน์ของ เอฟ แปดสิบสี่ ให้มีปีกกวาดไปด้านหลังในมุมประมาณ สามสิบแปด องศา เพื่อเพิ่มความสามารถในการบินที่ความเร็วสูงใกล้ระดับเสียง ซึ่งนับเป็นการพัฒนาเชิงวิศวกรรมที่สำคัญในยุคนั้น เอฟ แปด ซี เอฟ Thunderjet ติดตั้งเครื่องยนต์ไร เจ หกสิบห้า Turbojet ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อยอดมาจากเครื่องยนต์ของ Armstrong Siddeley Sapphire ของอังกฤษเครื่องยนต์รุ่นนี้ให้แรงขับมากกว่า เจ็ดพัน ปอนด์ทำให้เครื่องบินสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเกือบระดับแมค ศูนย์จุดเก้า ซึ่งถือว่าเป็นความเร็วที่น่าทึ่งในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นอกจากนี้ยังมีอัตราไต่ระดับที่รวดเร็ว และสามารถทำการบินได้ในระดับความสูงกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน เมตร ด้านอาวุธของ เอฟ แปด ซี เอฟ Thunderjet ถือว่าทรงพลังมากเครื่องบินติดตั้งปืนกลขนาดนิ้ว สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร จำนวน หก กระบอกบริเวณจมูกเครื่อง และยังสามารถติดตั้งระเบิดหรือจรวดได้ถึง หก ตำแหน่งใต้ปีกรวมแล้วสามารถบรรทุกน้ำหนักอาวุธได้มากกว่า สองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม โดยมีทั้งระเบิดทั่วไปจรวดอากาศสู่พื้นและแม้แต่ระเบิดนิวเคลียร์ขนาดเล็ก ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หายากมากในเครื่องบินขับไล่ยุคนั้นทำให้ เอฟ แปด ซี เอฟ เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีที่มีพลังการทำลายสูง ในช่วงแรกขององค์การประจำการ เอฟ แปด ซี เอฟ Thunderjet ถูกใช้งานโดยกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ยู เอส เอ เอฟ เพื่อทำหน้าที่เป็นเครื่องบินโจมตีและสนับสนุนภาคพื้นดิน ต่อมาเมื่อสหรัฐอเมริกาเริ่มส่งเสริมโครงการช่วยเหลือทางทหารให้กับประเทศในยุโรปตะวันตก เครื่องบินรุ่นนี้จึงถูกส่งออกให้กับหลายประเทศในองค์การนาโต เช่นอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีเบลเยียมเนเธอร์แลนด์และตุรกีทำให้ เอฟ แปด ซี เอฟ กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินเจ็ตรุ่นแรกที่มีการใช้งานอย่างกว้างขวางในยุโรป ประเทศที่ได้รับเครื่องบินรุ่นนี้ส่วนใหญ่ใช้ เอฟ แปด ซี เอฟ ในภารกิจลาดตระเวนการโจมตีทางยุทธวิธีและการฝึกนักบินขับไล่รุ่นใหม่ เพราะเครื่องบินรุ่นนี้มีความเสถียรในการบินสูง ระบบควบคุมที่ตอบสนองได้ดีและทนทานต่อสภาพอากาศและสนามรบที่โหดร้าย นอกจากนี้ เอฟ แปด ซี เอฟ ยังมีรุ่นย่อยคือ อาร์ เอฟ แปด ซี เอฟ ซึ่งถูกดัดแปลงให้เป็นเครื่องบินลาดตระเวนอากาศติดกล้องถ่ายภาพความละเอียดสูง โดยรุ่นนี้ถูกใช้ในภารกิจถ่ายภาพทางยุทธศาสตร์ในหลายประเทศ รวมถึงในช่วงสงครามเย็นที่มีการสอดแนมชายแดนโซเวียต เอฟ แปด ซี เอฟ Thunderjet ถือเป็นเครื่องบินที่ช่วยวางรากฐานทางเทคโนโลยีให้กับเครื่องบินขับไล่รุ่นต่อมาอย่าง เอฟ หนึ่งร้อย Super Sabre และ เอฟ หนึ่งร้อยห้า Thunderchief เครื่องบินทั้งสองรุ่นนี้พัฒนาต่อยอดจากแนวคิดการออกแบบของ เอฟ แปด ซี เอฟ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างปีก ระบบควบคุมหรือเทคโนโลยีด้านอากาศพลศาสตร์ รูปลักษณ์ของ เอฟ แปด ซี เอฟ Thunderjet โดดเด่นด้วยลำตัวเรียวยาวปีกกวาดหลังและช่องรับอากาศที่อยู่บริเวณโคนปีกทั้งสองข้าง ซึ่งต่างจาก เอฟ แปดสิบสี่ รุ่นก่อนหน้าที่ช่องอากาศอยู่ตรงจมูกเครื่อง การเปลี่ยนแปลงนี้ช่วยให้เครื่องบินมีสมดุลที่ดีขึ้นและลดแรงต้านอากาศขณะบินด้วยความเร็วสูง เสียงเครื่องยนต์ของมันก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่นักบินยุคนั้นจดจำได้ดี ในแง่ของประวัติการปฏิบัติการจริง เอฟ แปด ซี เอฟ ไม่ได้มีบทบาทเด่นในสงครามใหญ่เช่นเกาหลีหรือเวียดนาม เนื่องจากถูกแทนที่ด้วยเครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่ที่ทันสมัยกว่าในเวลานั้น อย่างไรก็ตามมันยังคงมีบทบาทสำคัญในภารกิจทางยุทธวิธีและการฝึกบินอยู่หลายปี โดยเฉพาะในยุโรปตะวันตกที่ใช้ เอฟ แปด ซี เอฟ เพื่อป้องกันภัยทางอากาศจากกลุ่มโซเวียตในยุคสงครามเย็น ในประเทศไทยเอง เอฟ แปด ซี เอฟ Thunderjet เคยมีชื่อเสียงในฐานะเครื่องบินที่ถูกนำมาใช้ฝึกศึกษาในพิพิธภัณฑ์การบินและการฝึกด้านเทคนิคการซ่อมบำรุง แม้ไม่ได้เป็นเครื่องบินรบหลักในกองทัพอากาศ แต่ก็เป็นที่รู้จักในหมู่นักเรียนการบินและผู้ที่หลงใหลในประวัติศาสตร์เครื่องบินเจ็ตยุคแรกๆ แม้ในเวลาต่อมา เอฟ แปด ซี เอฟ Thunderjet จะถูกปลดประจำการจากกองทัพทั่วโลก แต่ก็ยังคงถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์อากาศยานหลายแห่ง เช่นในสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส และเยอรมนี บางลำยังคงถูกบูรณะให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์และสามารถบินได้ในงานแสดงทางอากาศ ซึ่งถือเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมอย่างมาก เอฟ แปด ซี เอฟ Thunderjet ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินเจ็ตทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านจากยุคเครื่องบินใบพัดสู่ยุคแห่งพลังเจ็ตอย่างแท้จริง เทคโนโลยีและการออกแบบของมันมีอิทธิพลอย่างมากต่อการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ในยุคต่อมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความเร็วการควบคุมและความสามารถในการรบ ในสายตาของนักประวัติศาสตร์การบิน เอฟ แปด ซี เอฟ Thunderjet ถือเป็นหนึ่งใน นักบุกเบิกแห่งท้องฟ้า ที่ช่วยปูทางให้กับเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ และเป็นเครื่องเตือนใจถึงยุคที่มนุษย์เริ่มผลักดันขีดจำกัดของเทคโนโลยีเพื่อแสวงหาความเร็วเหนือเสียง แม้เวลาจะผ่านไปหลายทศวรรษแต่ชื่อของ เอฟ แปด ซี เอฟ Thunderjet ยังคงอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์การบินอย่างสง่างาม และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ที่รักการบินทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้ เอฟ แปด ซี เอฟ Thunderjet เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่เจ็ตรุ่นสำคัญที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของยุคสงครามเย็นและยุคทองขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีอากาศยานของโลก เครื่องบินลำนี้ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยบริษัท Republic Aviation จากสหรัฐอเมริกา โดยมีจุดประสงค์เพื่อสร้างเครื่องบินขับไล่เจ็ตรุ่นใหม่ที่มีความเร็วสูงกว่า เอฟ แปดสิบสี่ รุ่นก่อนหน้าและสามารถทำภารกิจได้ทั้งการรบกลางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน